เงินเก็บไปเลยครับเงินเก็บไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดี แฟนเพจสมาชิก3000นะครับ เช้านี้นะครับเช้านี้มารับบุญนะครับหลวงตา จารึกธุดงค์ผ่านปั๊มเชลหัวสะพานแล้วนะครับยกสูงเลยครับ งดถวายปัจจัยนะครับ หลวงตาผ่านปั๊มเชลหัวสะพานแล้วนะครับ ยกสูงเลยครับน้ำครับ ยกน้ำเลยพี่ยกน้ำเลยครับ ถอดผ้าออกครับถอดผ้าโพกหัวออกครับ ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับถอดหมวกกันน็อกออกด้วยครับ เจ๊ไหวหน่อยเจ๊เจ๊เจ๊ไปเลย ยกน้ำเลยครับยกน้ำไปเลยครับ ยกน้ำเลยครับจับไว้ก็ได้ครับยกไม่ไหวก็จับไว้นะครับ จับไว้ครับจับน้ำไว้ครับ
จับครับจับน้ำเลยครับยกได้ยก
ยกน้ำครับยกน้ำครับ วันนี้มุ่งหน้าไปไหนครับพี่
เขาย้อยครับ
เขาย้อยนะครับวันนี้เขาย้อยพี่น้องเขาย้อยเต็มตัวรอรับได้เลยนะครับ
เขาย้อยปากท่อราชบุรี แต่ถึงเมื่อไหร่ไม่รู้นะ
<laughs>
ตัวนี้พี่น้อง ฝากไม้ผมถวายหลวงตา เวลา ใส่แมสเราฉีดข้างหน้าเราจะหายใจสะดวกแบบนี้ครับหลวงตา ฉีดแบบนี้ครับหลวงตาฉีดแบบนี้หลวงตากดนี่ปุ๊บน้ำมันก็จะออกนี่ เวลาเขาใส่
หัวสะพานครับ
จะหายใจสะดวกมันจะบ่อึดอัดมันจะโล่งผมถวายครูบาไก่ครับตัวนี้ผมถวายหลวงตาครับ
ยกน้ำเลยครับยกน้ำไว้เลยครับ ยกน้ำไว้เลยนะครับ
ยกของครับยกหนมครับ
ยกขนมด้วยครับพี่ยกขนมด้วยครับ
น้ำครับน้ำครับ
น้ำครับ
3 คนบอก3
พี่น้อง ก็ยังรอรับ ตลอดเส้นทางนะครับ จับไว้นะครับจับไว้ครับยกไม่ไหวก็จับไว้นะครับ แพ็คเดียวยกขึ้นได้เลยครับ จำมั่มนะ ยกเลยครับพี่
กินได้หลาย มันจะเย็นแห้ง
มอไซค์อย่าแทรกอย่างนี้ดิครับ ไม่น่ารักเลย เฟรมดูมอไซค์ด้วยอย่าให้แทรกซ้าย ยกเลยครับยกสูงเลยครับน้ำยกสูงเลยนะครับ งดถวายปัจจัยนะครับ พี่ไหลไว้นิดนึงครับรถหลังติดนะครับ ยกเลยครับยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับยกน้ำนะครับ เอาผ้าโพกหัวออกครับ ผ้าที่หัวออกครับ เอาออกผ้าออกครับ ใส่แมสให้ดีครับป้า ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับพี่เอาผ้าโพกหัวออกเอาผ้าโพกหัวออก ไม่เป็นไรครับเอาออกไปเลย กราบเรียนให้ทราบนะครับผู้ที่ว่า จะมาถวายของหลวงตานะครับงดนะครับงดถวายปัจจัยนะครับ งดถวายปัจจัยนะครับปัจจัย พวกกระเป๋าตังอะไรพวกเนี้ย งดนะครับหลวงตาท่านไม่เคาะให้นะครับ บางคนก็เอาผ้ามาปูนะครับ พอทางเราบอกว่าไม่ให้ปูก็ เกิดอารมณ์นะครับเขาก็เกิดอารมณ์ใส่เรา อย่างเมื่อวานเนี้ยครับ มีหลายคนเหมือนกันนะครับ เราบอกว่าประชาสัมพันธ์ว่าไม่ให้ปูผ้านะครับไม่ให้ปูผ้าหลวงตาเหยียบ เขาก็ยังจะดื้อรั้นมาจับขาหลวงตาหลวงตาสะดุดจะล้มเอานะครับ ยังไงฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ หลวงตารับแค่ น้ำดื่มนมนะครับขนม สิ่งของพวกนี้นะครับสิ่งของพวกนี้ก็จะตกไปถึง พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีเองนะครับ พี่น้องผู้ที่ยากไร้นะครับโรงพยาบาลสถานสงเคราะห์ วัดนะครับ เทศบาลโรงเรียนอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้วถึงไหนจะถึงวัดเขมานะครับจะถึงวัดเขมาหัวสะพานแล้วนะครับ สิ่งของเหล่านี้นะครับน้ำดื่มไม่ว่าขนมอะไรต่างๆก็จะตกสู่พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สิ่งของพวกนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับยืนเลยครับ จับไว้นะครับจับน้ำไว้นะครับจับน้ำจับนมไว้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจผู้น่ารักด้วยนะครับ เนี่ยครับหลวงตาก็จะมีความเมตตาต่อ ผู้พิการนะครับผู้พิการแล้วก็คนท้องนะครับ หลวงตาจะมีความเมตตาเป็นพิเศษนะครับ เห็นไหมครับสิ่งของเหล่านี้ ไม่ได้ไปไหนเลยครับตกอยู่กับพี่น้องนะครับตกอยู่กับพี่น้องชาวเพชรบุรีนี่แหละครับ วันนี้ไม่น่าถึงราชบุรีนะครับ จับน้ำครับยกน้ำยกนมขึ้นเลยครับ
ละครเยอะๆเนาะตามมา เดินไปอยู่นี่เป็นละครลิเกอะค่ะ เยอะเนาะ
จับน้ำไว้นะครับ ยังไงก็ วังมะนาวไม่แน่ใจครับวันนี้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ายังไงก็ยังไม่ถึงวังมะนาวครับวันนี้ ยังไงก็กราบขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ท่านใดที่มีธุระเร่งด่วนนะครับรบกวนให้ใช้ช่องทางด่วนนะครับช่องทางด่วน อย่าใช้ทางคู่ขนานนะครับอาจจะทำให้ท่านล่าช้าได้นะครับ ตอนนี้จะถึงวัดหัวสะพานแล้วครับอยู่ตรงโค้งหัวสะพานเลยครับยกเลยครับยกไปครับ ประชาสัมพันธ์นะครับสิ่งของของท่านนะครับที่ท่านจะมานำมาถวายหลวงตานะครับ เราจะวางไม่เกินเส้นสีขาวนะครับเส้นทึบสีขาวข้างถนนอย่างนี้นะครับ แล้วรบกวนนะครับรบกวน ท่านที่ นำสิ่งของมาถวายนะครับเมื่อถวายหลวงตาเสร็จแล้วนะครับ รบกวนนะครับ ขอความกรุณาท่านช่วยยกขึ้นรถให้ทางเราด้วยนะครับ